สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชมน้องไหมแก้วมาเฮ็ดบุญอยู่วัดค่ะท่านผู้ชมก็นำมาฮอดวัดมาหาน้องไหมแก้วเด็กมีเซนส์ค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาสี่ห้าสี่ห้าเนาะค่ะเนาะสี่ห้าผีแม่ลูกอ่อนมาบอกค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ฝันดีนะคะเนาะงวดนี้ฝันดีน้องไหมแก้วว่าฝันเห็นผีเจ้าที่เจ้าทางย่างออกมาจากศาลค่ะท่านผู้ชมย่างมาหาน้องไหมแก้ว แล้วก็ ย่างมาบอกเลขเสร็จก็ย่างกลับหายวับเข้าไปในศาลค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้องไหมแก้วพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องไหมแก้วสวัสดีค่
สวัสดี
นี
ะ
่
ค่ะ
สองสี่ห้าเกือบเข้าสามตัวเนาะครับทองมีสามดาว
ค่ะ งวดที่ผ่านมา
ขั้นถามเป็นหนึ่งสี่ห้านี่แตกสามเลยครับ เอฟ ซี เอาตามต่อกับน้องไหมแก้วก็ถูกมาหลายงวดแต่ละครับ
ค่ะ
เอฟ ซี เนาะเขาแน่รุดแน่ครับ เอฟซี
อันนี้เป็นผีแม่ลูกอ่อน
พี่เมลูกอ่อนครับ
ค่ะ
ตามต่องวดวันที่หนึ่งครับฝันเนี่ยไรครับ
หนูฝันว่าเห็นผีแม่ลูกอ่อนค่ะ เอ้ย หนูเว้าผิดค่ะ หนูฝันเห็น เอ่อ เจ้าที่ค่ะ
ฝันเห็นเจ้าที่
ค่ะ
โอ้บ่ได้ฝันเห็นพี่แม่ลูกอ่อนบ่ครับ
บ่ค่ะ หนูเว้าผิดค่ะ
โอ้ครับบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะเอาฝันเห็นเจ้าที่มาแต่ไสล่ะครับ
หนูฝันเห็นเจ้าที่ออกมาจากศาลค่ะ
โอ้ออกมาจากศาล
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากได้ของกินค่ะ แล้วหนูก็เลยเอาของกินให้เพิ่นค่ะ
โอ้ออกมาจากศาลไสครับเนี่ย
ออกมาจากศาลบ้านหนูค่ะ
ออกมาจากศาลอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นมาขอของกินบ่ครับ
ค่ะ
ครับผม
พอหนูให้เสร็จ เพิ่นก็บอกว่า เอ่อ ขอบคุณมากมากค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็เลยจะให้เลขหนูค่ะ
จะให้เลข
ค่ะ
เพิ่นให้สองตัวหรือสามตัวครับน้องไม้แก้ว
เพิ่นให้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวค่ะ
โอ้สาธุขอให้มีโชคใหญ่เนาะ
ค่ะ
แล้วเอาแนวกินให้เพิ่นอยู่บ่ล่ะครับ
เอาให้เพิ่นค่ะ
อืมได้หยังล่ะครับ
หนูก็ได้ เอ่อ น้ำแดงให้เพิ่นค่ะ กับข้าวผัดค่ะ
น้ำแดงกับข้าวผัด
ค่ะ
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นมาจักคนน้องไหมแก้ว
เพิ่นมาหนึ่งคนค่ะ
มาหนึ่งคน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเพิ่นก็มาบอกเลขหนูค่ะ
โอ้ครับครับ
แล้วเพิ่นก็หายไปในศาลเลยค่ะ
หายเดินเข้าไปในศาลพระภูมิเลยบ่ครับ
ค่ะ
อืม
อืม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 
แล้วเพิ่นก็ หนูก็ตื่นเลยค่ะ เพิ่นก็หายไปแล้วหนูก็ตื่นมาเลยค่ะ
หายแบบเลย
ค่ะ แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาค่ะ
เพิ่นหึ ครับ
ตื่นขึ้นมาเสร็จหนูก็นอนอีกทีหนึ่งค่ะ
นอนอีกที่หนึงอีก
ค่ะ
จังไดอีกครับอันนี้
แล้วหนูก็ฝันอีกค่ะ
ฝันว่าจังไดครับ
หนูก็ฝันเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับ
แต่ว่าทีนี้เพิ่นโผล่ออกมาสองคนค่ะ
โอ้โหมาสองคน
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาบอกเลขใหม่ค่ะ
ครับ
รอบแรกเพิ่นบอกไปสามตัวค่ะ
ครับ
แล้วรอบสองเพิ่นก็บอกสองตัวค่ะ
เอาตัวไหนครับ
เพิ่นบอกสามห้าเก้าค่ะ
สามห้าเก้า
ค่ะ
ครับผม
กับห้าเจ็ดค่ะ
สามห้าเก้ากับห้าเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ครับผม
รอบสองที่หนูฝันเพิ่นโผล่ออกมาสองคนค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็มาบอกเลขสองตัวค่ะ
อืม ครับ
แล้วหนูก็ตื่นเลยค่ะ
ครับ
แค่นี้ค่ะ
แค่นี้ โอ
ค่ะ หนูฝันแค่นี้ค่ะ
้ ครับผม โอ้เจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านเนาะเพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ
อ้าวขอให้มีโชคใหญ่ครับฝันสองเทื่อในคืนเดียวฝันสองเทื่อเลย
ค่ะ
โอ้ ครับ
วันสองเทื่อซ้อน
ฝันสองเทื่อซ้อนอันมันเป็นจังไดครับ อันผีแม่ลูกอ่อนเพิ่นบอกบ่ครับ มาหาบ่ครับ
ยังบ่มาค่ะ
ยังบ่มาเลย
ยังบ่มา
ค่ะ
โอ้ยเสียดายเนาะ
ก็ต้องรอเนาะค่ะเนาะ
ต้องรอผีแม่ลูกอ่อนล่ะครับ เอฟซี
ค่ะ
เพราะว่าบ่ทันฝันเกี่ยวแก่กับผีแม่ลูกอ่อนอยู่
ค่ะ
โอ้ มาทำบุญครับพี่น้อง เอฟ ซีเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อพี่สาธุสาธุอุทะใหญ่เลยครับพี่นะครับพุ่นนะองค์บักใหญ่เลย
ค่ะ
นี่แหละครับ เด็กมีเซนส์พารวย ถูกมาหลายงวดครับ เอฟ ซี ก็รวยมาหลายงวดเนาะครับเนาะติดตามมาแต่ยังน้อยๆพุ่นครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ให้โชคมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานบ่าวแอมเราทงนำเด้อครับ ส่วนตัวเลขของน้องไม้แก้วก็คือ นี่ครับถือนะครับ
ถือให้ เอฟ ซี เบิ่งนะคะ
ถือให้ เอฟ ซี ดูหน่อยเด็กพารวยครับเอายกขึ้นจักหน่อยครับสามห้าเก้า
ค่ะ
สามห้าเก้าครับอย่าลืมครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เอฟ ซี หรือว่าสามห้าหกก็ได้ครับ เลขสองตัวก็คือห้าเจ็ดห้าเจ็ดครับ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณค่ะน้องไหมขอบคุณค่ะ
กับน้องไหมแก้ว
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขน้องไหมแก้วค่ะท่านผู้ชมผีเจ้าที่เจ้าทางย่างออกจากศาลบอกเลขสามห้าเก้าสามห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันลืมเป็นหัวกันไว้นำเนี่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดค่ะ แต่ก็อย่าเพิ่งฝากไปใส่เนาะค่ะเนาะอย่าเพิ่งฝากไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ